คนเก่าคนเคยมาแล้วนะครับ ชื่อว่าน้อง
ตาลค่ะ
ตาลนะครับ ก็อยู่แถวไหนเนี่ย
อ่อนนุชค่ะ
เด็กอ่อนนุชเลยหรือเปล่า
ใช่
โอเคครับ ก็เคยเจาะกับพี่ไปแล้ว วันนี้จะเจาะอะไรฮะ เขาเรียกว่าทากัสนะก็เคยเจาะไปแล้วหายแล้วแหละ แต่ว่าบังเอิญน่ะก็คือต้องทำอะไรฮะ ไปทำอะไรมาถึง คลอดลูก
เขาให้สอบ
คุณหมอให้ถอด ก็เลยต้องถอดออกเลยก็ต้องตัดนะ
ใช่
ก็เลยมาเจาะใหม่ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเจาะเสร็จค่อยคุยกันเนาะ ลูกกี่ขวบแล้วอะ
ยัง10 เดือนค่ะ
10 เดือน นะฮะผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายแข็งแรงดี
ค่ะ
อ้าวนะฮะไม่เอ่ยถึงอย่างอื่นแล้ว พร้อมหรือยัง
ค่ะ
ลุยครับกับน้องตาลครับ โอเค ก็เป็นว่าเรียบร้อยนี่ฮะ มันก็จะออกมารูปแบบนี้สวยงามนะฮะอ้าวดูสิตาลถูกใจนะ พอใจนะ เจ็บมากไหมครับ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยครับ เก่งจริงๆ ถ้าเก่งอย่างนี้ฮะ ยิ้มหวานๆบ๊ายบายโอเค